สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พี่มิกจะต้องไปทำงานนะคะ เดี๋ยวพี่ย่าจะต้องไปส่งพี่มิกที่ station นะคะ ก็ เดี๋ยวจะพาทำวิดีโอนะ เดี๋ยวจะพา vlog อือนั่นแหละ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่ย่าพาไปลินลีเดนมานะคะ พี่ย่าพาไปซื้อข้าวของ อาอาหารการกินมานะคะ ก็วันนี้จะมาโชว์ให้เพื่อนๆดูว่าพี่ย่าได้อะไรมาบ้างนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ ค่ะ เรามาดูกันเลยค่ะเพื่อนๆ อันแรกที่พี่ย่าได้นะคะ ก็คือเอ่อตัวนี้นะคะ เป็นผักพี่ย่าจะเอามาทานกับส้มตำนะคะ ก็คือกระเจี๊ยบอ่อนๆนั่นเองค่ะเพื่อนๆ พี่ย่า ซื้อมาถูกมากเลยนะคะ ที่บาซ่านะคะ ที่ขอเสื้อที่เมืองที่พี่ย่าอยู่นะคะ ส่วนอันนี้พี่พี่ย่าซื้อจาก Lidl นะคะ ก็คือเป็นกระดาษสำหรับเอาไว้บันทึกโน่นนี่นั่นอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วพี่ย่าก็ได้มะเขือเทศมานะคะ เพราะว่าจะเอาไว้ใส่ส้มตำนะคะ แล้วพี่ย่าได้มะละกอมามะละกอแขกดำไม่มีนะคะเพื่อนที่นี่ที่บาซ่ามีมะละกออย่างนี้ให้เรากินก็ถือว่าดีแล้วค่ะ เพื่อนๆค่ะ ก็ลูกนี้ก็ ประมาณห้าสิบสี่โครนเนอร์ค่ะ Dansk kroner นะคะ ตัวนี้ค่ะมะละกอนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ พี่ย่าก็ได้ตัวนี้ค่ะ ผักชีหรือว่า dill นะคะ ภาษาที่นี่เรียก dill พี่ย่าจะเอามาใส่ซุปหน่อไม้นะคะเพื่อนๆ แล้วก็พี่ย่าก็ได้ สะระแหน่มาค่ะเพื่อนสะระแหน่ เขาเรียก mynte นะคะ ที่นี่เขาเรียก mynte ก็ แล้วก็พี่ย่าก็ได้ต้นกระเทียม เขาเรียกว่าผอนะคะ ที่นี่เขาเรียกผอนะคะเพื่อนๆ ก็คือเป็นเป็นต้นกระเทียมใหญ่นั่นเองค่ะเพื่อนๆ ตัวนี้จะหวานมากค่ะ ลวกลวกกินกับ แจ่วหรือว่าลวกกินกับข้าวเหนียวส้มตำหรือว่าอะไรก็แล้วแต่อร่อยมากค่ะ แล้วพี่ย่าก็ได้พริกหวานมานะคะ แล้วก็ได้สควอชเขาเรียกว่าสควอชนะคะ ก็คือบวบนั่นแหละค่ะเพื่อนๆ มาสองลูกค่ะ อ่อนๆค่ะ อ่อนมากค่ะ กินสดก็ได้กินลวกก็ได้นะคะ แล้วก็ได้ต้นหอมมานะคะ เป็นต้นหอม เขาเรียกต้นหอมใหญ่นะคะเพื่อนเออต้นหอมญี่ปุ่นหรืออะไรประมาณนี้แหละค่ะ ก็ได้มานะคะ แล้วก็ได้กุ้งมาด้วยนะคะ ซื้อจาก Lidl นะคะ ตัวนี้คือกุ้ง เอาไว้ใส่ส้มตำนะคะ แบบแบบทำเป็นกุ้งสะดุ้งใส่ส้มตำนะคะเพื่อน แล้วก็ได้ muslinger blå muslinger ก็คือเป็นของเดนมาร์กเองนะคะ ที่ทะเลเดนมาร์กสังเกตได้จะมีธงชาติของเขาอยู่นะคะเพื่อน แล้วก็ได้ brown rice ที่นี่เรียก brun ris นะคะ ก็คือเป็น ไม่เป็นออร์แกนิกนะคะมาเพราะว่าพี่มิกเป็นคนทานตัวนี้นะคะ แต่แต่ว่าพี่ยาซื้อเอาไว้นะคะ เก็บไว้เพราะว่ามันถูกเนาะแล้วก็ได้เห็ดแชมปิญองมาของเดนมาร์กเหมือนกันค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เป็นแชมปิญองนะคะ เป็นเป็นเห็ดของเดนมาร์กปลอดสารเหมือนกันค่ะ อันไหนผลิตภัณฑ์ไหนที่ปลอดสารก็คือเขาจะเขียนว่า økologisk นะคะตัวนี้ค่ะเพื่อนๆแล้วพี่ญ่าก็ได้ตัวนี้มาจากบาซ่านะคะ เป็นเห็นแม่ตู้ทองรักแวงวันนะคะ ช่องทองรักแวงวันเขากินนะคะ เป็นคีโตนะคะพี่ญ่าก็เลยซื้อมานะคะ แล้วก็ได้น้ำผึ้งมาเพราะพี่ญ่าเป็นคนกินน้ำผึ้งนะคะ แล้วก็ได้นมมานะคะ แล้วก็ได้โยเกิร์ตมาจ้าเพื่อนๆแล้วพี่ญ่าก็ได้หน่อไม้มาด้วยนะคะเพื่อนๆสองกระปุกเดี๋ยวพี่ญ่าจะให้ดูนะ หน่อไม้ที่พี่ญ่าจะเอาไว้ทำซุปหน่อไม้ หรือว่าเอาไว้ทำแกงหน่อไม้ใส่เห็ด ใครมีสูตรแกงหน่อไม้ใส่เห็ดพี่ญ่าขอหน่อยนะคะเพื่อนตัวนี้ค่ะ เป็นหน่อไม้ใบยะนางนะคะเพื่อนตัวนี้ค่ะ พี่ญ่าอยากกินซุปหน่อไม้นะคะ ก็นั่นแหละพี่ญ่าก็ซื้อมานะคะ ซึ่งอาหารพวกนี้นี่คือพี่ญ่ากินคนเดียวนะคะเพื่อนๆพี่มิกไม่กินนะคะ ก็นั่นแหละค่ะ ก็เอามาให้เพื่อนๆดูกันนะคะ ว่าพี่ญ่าไปช็อปมาวันนี้ได้อะไรมาบ้างค่ะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่ญ่าเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆค่ะหน่อไม้น่ะพี่ญ่าเอาเอามาต้มทั้งสองขวดเลยนะคะ เพื่อนมันเต็มหม้อเลยค่ะ ไม่คิดว่ามันจะเยอะขนาดนี้นะคะ แล้วพี่ญ่าก็ใส่หอมหัวใหญ่แล้วก็ใส่พริกลงไปด้วยค่ะ เพราะว่าพี่ญ่าอยากจะกินซุปหน่อไม้อะนะคะ แต่มันเยอะมากเลยอะค่ะเพื่อนๆ คือซื้อมาสองขวดพี่ญ่าก็ทำสองขวดเลยอะมันเต็มหม้อเลยอะค่ะ ส่วนต้นผอหรือว่าต้นกระเทียมญี่ปุ่นเนี่ยนะคะพี่ญ่าก็เอามาล้างแล้วก็แกะเปลือกออกนะคะ แล้วพี่ญ่าก็เอามาต้มใส่เกลือนิดหน่อยค่ะเพื่อนๆค่ะ อย่างนี้เลยนะคะ เพื่อนๆค่ะหน่อไม้ที่พี่ญ่าใช้ก็คือตราไทยแดนซ์นะคะเพื่อนๆเผื่อใครจะไปซื้อตามอะนะคะ ก็เป็นหน่อไม้ในขวดแบบนี้นะคะเพื่อนๆจ้าไปหาซื้อได้ตามร้านเอเชียทั่วๆไปจ้า Ja, det er de tager video er det det? Hallo Hallo <laughs> วันนี้พี่มิกจะไปทำงานนะคะ วันนี้พี่ญ่าจะต้องอยู่คนเดียว <laughs> สามีไม่อยู่ จ้าเพื่อนๆ ก็วันนี้สำหรับ Vlog นี้นะคะ Vlog นี้หรือ Vlog นี้นะคะ ก็เอาไว้แค่นี้นะคะ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ญ่าด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ